สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ สุริโยนะครับ sales engineer นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาไปแนะนำสินค้าของทาง Taitong นะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะแนะนำสินค้านะครับ ผมขออนุญาตแนะนำน้องแอดมินคนนี้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดียนะคะ
ผมก็จะพาทุกท่านไปรู้จักสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งของทาง Taitong นะครับ
ที่แจ้งว่าสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องจักรประเภทไหนเหรอคะ
สินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งของทาง Taitong ก็จะเป็นเครื่องอัดอิฐบล็อกครับน้องเดีย
ถ้างั้นเดียอยากรู้ว่าเครื่องอัดอิฐบล็อกเนี่ยค่ะ มีกี่ประเภท แล้วก็การทำงานของเครื่องเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ครับเครื่องอัดอิฐบล็อกของทาง Taitong ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะครับ โดยประเภทที่หนึ่งจะเป็นเครื่องแบบ manual หรือเครื่องมือโยก ประเภทที่สองก็จะเป็นเครื่องกึ่งไฮดรอลิก ประเภทที่สามก็จะเป็นเครื่อง full ไฮดรอลิก
โอ้ยน่าสนใจทั้งสามประเภทเลยนะคะพี่ แล้วอย่างลูกค้าเนี่ยค่ะ ที่เขาเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ เราจะสามารถแนะนำเครื่องจักรประเภทไหนให้ลูกค้าได้บ้างคะ
ครับเครื่องที่อยากจะแนะนำนะครับก็จะเป็นเครื่องอัดอิฐบล็อกแบบมือโยกที่อยู่ด้านหลังเรานี้ครับผมโดยเครื่องอัดอิฐบล็อกนี้ราคาจะไม่สูงลงทุนน้อยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มธุรกิจตัวอิฐบล็อกก็ได้รับมาตรฐาน
ค่ะ แสดงว่าถึงจะเป็นเครื่องเริ่มต้นเนี่ยค่ะ แต่ว่าคุณภาพไม่เริ่มต้นเลยใช่ไหมคะพี่โอ
ครับเครื่องมือโยกของเรานะครับโครงสร้างเราจะทำมาจากเหล็กที่ได้รับมาตรฐานมอกนะครับ
ค่ะ
ทนทานแข็งแรงใช้งานได้ยาวๆนะครับและชิ้นงานที่ผลิตออกมาได้ขายให้ลูกค้าได้มาตรฐานแน่นอนครับ
เออแล้วอย่างลูกค้าค่ะ สนใจที่จะซื้ออะค่ะ เรามีบริการหลังการขายยังไงบ้างคะ
บริการหลังการขายของทาง Taitong ก็จะมีการให้คำปรึกษาที่การใช้งานเครื่องจักรและการดูแลเครื่องจักรนะครับและลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่และ spare part ของเครื่องนะครับเราก็จะมีจัดจำหน่ายให้ลูกค้าตลอดโดยไม่ทอดทิ้งลูกค้าตรงนี้เลย
เอ่อเป็นการลงทุนน้อยแล้วก็บริการหลังการขายเนี่ยดีมากๆเลย ฟังแบบนี้แล้วค่ะ ลูกค้าที่สนใจที่จะดูเครื่องอัดอิฐบล็อก Taitong เนี่ยต้องไม่พลาดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับน้องเดียโดยลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเครื่องอัดอิฐบล็อกของทาง Taitong นะครับก็สามารถติดต่อมาช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
โดยทาง Taitong นะครับจะให้รายละเอียดและให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายให้กับทางลูกค้าเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะพี่โอ เผื่อมีลูกค้าค่ะ สอบถามเข้ามาเดี๋ยวจะได้เอาข้อมูลตรงเนี้ยค่ะ ไปแจ้งลูกค้าได้
ได้เลยครับน้องเดียถ้าอยากสอบถามข้อมูลด้านไหนของเครื่องจักรก็สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะพี่ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ส่วนคลิปหน้านะครับทาง Taitong มีสินค้าประเภทไหนมาแนะนำฝากติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ